อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าดีเด้อช่อง เพื่อนกินหายากสดซับปะไคร้ให้ป้าดีเด้อมื้อนี้ป้าดีจะมาผัดเมนูมะเขือเด้อเขือยาว มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำมันลงไป เขือ เขาลวกไปแล้วละ เขาบ่ได้ทอดป้าดีเฮ็ดบ่คือคนอื่น ป้าดีจะเอามาลวกให้มาผัดมันจังบ่แม่นบ่มันมันน้ำมันหลายผัด กินเพื่อสุขภาพ ผัดแบบนี้กินสุขภาพของเฮาผู้เฒ่าผู้ใหญ่ก็กินได้ ขั้นตอนแรกเขาก็ใส่น้ำมันแล้วเนาะบัดนี้เขาก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ค่อยๆผัดเพราะว่าบางทีเขาลวกนิ่มแล้ว คันเขาจะเอาเละก็ได้ หรือบ่เละก็ได้ ผัดไป อันนี้บ่มันเด้อค่ะ ถ้าทอดมันสิมันปดีบ่มักทอดมักแบบนี้แหละลวกผัดนี่กินบ่มันดี เพื่อสุขภาพเฮา ในวัยของเฮานี่แหละ ของวัยเพื่อนกินหายากของเฮานี่ล่ะพี่น้องบางเขียเฮาก็เรียกเอาอ่อนๆเป็นสำลีเด้อบ่ต้องแก่ เอามาลวกมาผัดนี่มันสิหวาน ด้วยแก่มันผัดบ่หวานมันเม็ดมันหลายค่ะเอาอ่อนๆแบบสำลีสำลีเขาเรียกงามๆอวบๆมาผัด ได้ล่ะที่นี่ แล้วทีนี้เฮาก็ใส่ ซอสปรุงรส ของเฮานี่ล่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ใส่ลงไป ผัด ผัดไป ตัวสำคัญน่ะนี่แหละ ใบโหระพานี่แหละมันสิเฮ็ดให้หอม ใส่ลงไปสิหอมขึ้นมาเลย โหระพานี่ป้าดีปลูกเองเด้อนี่ ของป้าดีเองปลูกเอง ป้าดีปลูก ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆได้มาผัดกับข้าวกับน้ำบ้านๆเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวว่างๆก็สิไปพาไปเบิ่งเด้อ ป้าดีปลูกไว้สวนน้อยๆนึงดอก อยากกินหยังก็เด็ดมาผัดนี่ล่ะ ละแบบนี้ล่ะค่ะ หอม แล้วล่ะค่ะ ได้แล้วก็ใส่บักพริกไปสองสามหน่วย หั่นฝาดออกมาก็พอ เป็นชิ้นๆ ใส่ก็เผ็ด พอเผ็ดๆ หน่อยๆ เนี่ย แซ่บดี ตักใส่จานเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าดีเด้อ ช่องเพื่อนกินหายาก กดซับสไครบ์ให้ป้าดีเด้อ กดซับสไครบ์ <laughs> ป้าดีเด้อ งามๆ นี่ แล้วแล้ว ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ได้กินเนาะนี่ มา ฮ้อนๆ ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ข้าวต้มก็ได้ คนมีอายุ ปู่ย่าตายายเฮาก็กินได้ กินได้เบิด กินข้าวต้มฮ้อนๆ ก็แซ่บ คนเฒ่าคนแก่มากินข้าวต้ม เนี่ย อร่อยเด้อ